สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuaNoy Channel เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เราอยู่กันในเกมกังฟูเฮาส์กันเช่นเคยเนาะก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเจ้ากิจกรรมตัวใหม่ที่เป็นกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่จากเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับ ก็ เป็นกิจกรรมร้านค้ารีไซเคิลนะครับ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดก็ให้ทุกคน ชูนิ้วขึ้นมาแล้วกดไลค์ผมสักหนึ่งทีจะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยเด้อ ไปชมคลิปกันเลยดีกว่า สำหรับเจ้ากิจกรรมร้านค้ารีไซเคิลนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคล้ายๆกับเป็นกงล้อ อัญเชิญผู้กล้านะก็เป็นคล้ายๆกันตรงนี้นะอ่ะมีความคล้ายๆกันในการหมุน แต่สำหรับเจ้าร้านค้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเอาของมาแลกเปลี่ยนนะครับ นี่เนาะก็กดเข้าไปที่ขายสินค้านะครับ สำหรับ เจ้าพวกนี้นะครับจะสามารถแลกได้สำหรับชุดขาวนะจะแลกได้ทั้งหมดหนึ่งแต้มต่อหนึ่งชุดเนาะแล้วก็สำหรับชุดเขียวจะได้ห้าแต้มนะครับ ฟ้าจะได้สิบเนาะแล้วก็ม่วงจะได้ยี่สิบนะครับ สำหรับ กฎกติกาในการเล่นแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูสักหน่อยแล้วกันนะครับไอเทมที่ใช้ได้นะครับก็จะเป็นไอเทมที่หนึ่งเลยจะไม่ได้อยู่ ในศึกชิงเจ้ายอดยุทธนะครับ ก็ ถ้าเกิดเป็นอยู่ในนั้นก็จะไม่สามารถเอามาลงเล่นได้นะครับ แล้วก็สองเป็นอุปกรณ์ที่มีอัญมณีฝังนะครับ ก็จะไม่สามารถเล่นได้เนาะ สามอุปกรณ์ที่ใช้โซ่หลอมนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เลื่อนขั้นแล้วนะครับ อย่างเช่นพวกตีบวกเลื่อนขั้นเลเวลนะครับ ก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเจ้ากติกาที่ใช้ในการลงขายนะครับ ส่วนของที่สามารถใช้ในการขายได้นะครับ ก็มีพวกชุด วิทยายุทธแล้วก็ค่ายกลนะครับ ก็นี่เนาะสามารถเลื่อนแล้วก็แลกได้นะครับ แล้วก็สำหรับของพวกนี้ก็สามารถกดเลือกอัตโนมัติได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราอยากเลือกแบบขี้เกียจเลื่อนหานะก็สามารถกดคำว่าเลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าของใครแบบมีของเยอะแล้วอยากย่อยทีเดียวให้เสร็จนะก็สามารถกดข้างล่างนี้ได้นะเป็นคำว่า เลือกทีเดียวนะครับ ก็กดไป ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสี่ขั้นนะครับหนึ่งจะเป็นขั้นสี่สีขาวนะครับสองขั้นสามสีเขียวเนาะ แล้วก็ขั้นสามจะเป็นเอ้ยแล้วก็ขั้นสองจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วขั้นยอดยุทธจะเป็นสีม่วงนั่นเองเนาะ สำหรับสองขั้นแรกที่ผมจะแนะนำให้ใช้ก็เป็นแค่ขั้นสี่กับขั้นสามนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นขั้นสี่แล้วกันเนาะ พอเลือกเสร็จเขาจะถามว่าต้องการที่จะย่อยเลยไหมครับ มันจะย่อยทุกอย่างที่เป็นขั้นสี่ของเราออกไปหมดเลยนะก็กดไป นี่นะครับ ผมก็ได้มาทั้งหมดสามสิบเจ็ดแต้มนะครับ หรือว่าได้มาทั้งหมดสามสิบเจ็ดอันเองที่ย่อยไปเนาะสำหรับประโยชน์ของเจ้าร้านค้ารีไซเคิลนะครับ ก็ หนึ่งเลยนะครับ ใช้เป็นตัวที่เอาไว้เอาของที่เราไม่ได้ใช้นะครับมา re-off สำหรับพวกคนที่เลเวลสูงๆนะครับ ก็จะมีพวกเศษของเหลือใช้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีทางออกมากมายก็อย่างเช่นไปจำนำบัคผู้กันนะครับ ก็เดี๋ยวบัคผู้กันผมค่อยมาสอนทีหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็เอามาใช้ในการแลกตรงนี้ได้นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามา สำหรับในกองล้อรอบนี้นะครับ ก็จะมีเป็น แก้ปัญหาแท้ เอช พี นะครับ ก็เป็นพวกตำรา เอช พี ก็สามารถใช้แก้ให้เพิ่มพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมได้เนาะ เดี๋ยวค่อยอธิบายที่หลังแล้วกัน แล้วก็มีดอกกุหลาบใช้สำหรับในการเลื่อนขั้นจอมยุทธหญิงนะครับ แล้วก็ยันชุดหลอมอัญมณีนะครับ แล้วก็อันที่สี่จะเป็นยาปานแท้เนาะ สำหรับเจ้ารอบนี้ผมมองว่าเหมาะกับทางสายเดี่ยวมากๆนะครับ ก็ ถามว่าเหมาะอย่างไรนะครับสำหรับใครที่เล่นหอเดี่ยวที่อยู่เลเวลสามร้อยสามสิบสองนะครับ ก็จะสามารถใช้ของในการจุดไฟได้นะก็อย่างเช่นพวกยาปานแท้นะที่ทุกคนหากันอยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับเจ้ายาปานแท้นะครับ วิธีการหาก็ลงสวรรค์บนดินได้นะครับ แต่ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะว่าสำหรับสวรรค์บนดินนะ ต้องลงตัวละครทั้งหมดขั้นต่ำสี่ตัวละครนะครับ แล้วหอเดี่ยวก็ลง หอเดี่ยวไม่สามารถลงได้นะ เพราะมีตัวละครเพียงตัวเดียวเนาะ มันก็เลยมาเป็นเหมือนกับทางที่สนับสนุนสายเดี่ยวนิดหน่อยนะครับ ก็โดยการที่เอายาปานแท้มาได้นะครับ แล้วก็พวกของต่างๆทุกคนก็จะทราบกันดีแล้วนะครับว่าถ้าเกิดไม่ได้มาในกิจกรรมใช้จ่ายหอเดี่ยวก็แทบจะไม่ได้มีสิทธิ์จุดไฟนะครับนี่เนาะ อย่างเช่นพวกตาประทับชนหนีหยกแล้วก็ มุกต้นหนานมู่ไหมทองนะก็จะอยู่ในอันนี้นะครับ กิจกรรมใช้จ่ายหอสองหรือหอสามนะครับ ก็แล้วแต่มันจะมาเนาะแล้วก็มีหอสี่บ้างเล็กน้อย แล้วเราก็กลับมาที่ประโยชน์ข้อที่สองนะครับสำหรับประโยชน์ข้อที่สองที่ผมมองนะครับว่า มันเอออันนี้ขอพูดก่อนนะว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันโดยตรงเกี่ยวกับทางเกมนะครับเป็นประกาศออกมานะว่าของในตัวละครของบางคนมันเยอะเกินไปนะครับ เลยต้องให้ไปรีไซเคิลพู่กันหรือว่าเอาไปจำนำออกนั่นเองนะครับ เขาก็เลยทำการอัพกิจกรรมนี้เข้ามาให้ทุกคนมาสามารถขายของที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อไอดีได้นะครับ เพื่อเอามารีเป็นของที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ อันนี้อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่นี้คือเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเจ้าประโยชน์แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดู rate การออกสักนึงแล้วกันนะครับ ผมจะสุ่มให้ทุกคนดูเนาะสักสิบรอบไป ไปรอบแรกนะครับ อ่ะก็ได้มาเป็นยาปานแท้นะครับ สำหรับ rate การออกของเจ้าพวกนี้ผมก็มองว่ามันแบบจะเน้นทางมุมทางขวาล่างมากสักกว่านะครับ ก็ดูตั้งแต่พวก เออเขาเรียกว่าอะไรนะตู้หมุนจอมยุทธนะครับ ก็จะออกทางมุมขวาล่างเยอะกว่านะ อ่ะ ก็เมื่อกี้หมุนไปแล้วสี่รอบก็จะไปรอบที่ห้า นี่นะพวกคนจะสังเกตว่ามันจะหนักทางขวามากกว่าทางซ้ายนะครับ แต่มันก็มีประโยชน์อย่างนึงคือเราจะได้พวกยาปันแท้มาก็มันทุกอย่างในกองล้อนี้ผมว่ามันดีหมดทุกอย่างนะแต่ถ้าจะดีที่สุดก็ต้องเป็นแก้ปัญหา เอช พี นะครับ ก็หมุนไป กดรัวๆไปเลยนะครับไม่ต้องเปลืองไม่ต้องสนใจนะครับมันไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่หรอก ไป นี่นะทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่า กดไปเกือบสิบครั้งแม่งออกทางขวากันทุกครั้งเลย โอ้โห รอบที่สิบ หมด อืม นี่นะครับ ก็ rate กลางของทุกคนนะ คือ ถ้าไม่รวยจริงนะทุกคน คือใช้คำว่ายับนะ ถ้าไม่มีแบบแต้มเยอะจริงๆนะ คือแทบจะไม่ได้ของที่ต้องการนะครับ ถ้าเกิดต้องการของทางซ้ายมือเนาะ ก็ฝั่งนี้มันหนักทางขวาไปหน่อยนะครับ ผมมองว่ามันหนักไปเนาะ แต่ก็ยังดีกับการที่เรามีของขยะใน ไอ ดี เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นการที่นำกิจกรรมจากเซิร์ฟจีนเข้ามาที่ดีพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นเลยประมาณนี้สำหรับเจ้ากิจกรรมตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะ แล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับเจ้ากิจกรรมร้านค้ารีไซเคิลนะครับ ก็ใครชื่นชอบอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่ากิจกรรมเจ้าพวกนี้ดีหรือเปล่าทุกคนคิดอย่างไรกับมันนะครับ ก็อ่าน ก็คอมเมนต์ไว้ผมอ่านได้นะครับ พูดคุยกับผมได้เนาะ ก็คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวมาอ่านที่หลัง นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันมาถึงเวลานี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ